ลืมไม่ลง เจ็ด ปรากฏการณ์ในวงการ K-POP เกาหลีใต้ที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ละเหตุการณ์สร้างกระแสทั่วโลกเป็นอย่างมาก หนึ่ง การต่อสัญญาของสี่สาวแบล็คพิงค์เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ลุ้นกันมาตั้งแต่ทั้งปีเลยทีเดียวสำหรับประเด็นการต่อสัญญาของสี่สาวสมาชิกจากวงแบล็คพิงค์อย่างจีซู โรเซ่ เจนนี่ และลิซ่าที่พวกเธอจะต้องหมดสัญญาในเดือนสิงหาคมหลังจากอยู่เป็นสมาชิกแบล็คพิงค์มานานถึง เจ็ด ปีแล้ว ตั้งแต่เปิดต้นปีมาหลายๆคนก็เฝ้าลุ้นรอคอย ว่าพวกเธอจะต่อสัญญากันต่อหรือไม่ หลังจากวันจบสัญญาแล้วก็ยังเป็นที่คลุมเครือมาตลอดไม่ชัดเจนสักทีทางค่าย วาย จี Entertainment ให้เพียงคำตอบมาแค่ว่าพวกเรายังอยู่ในระหว่างการหารือกับศิลปินทำเอาเหล่าบิงต่างพากันหัวเสียไม่น้อยจนหุ้นร่วงหนักมากในช่วงนั้นจนกระทั่งวันที่ หก ธันวาคมพวกเธอก็ได้ตกลงเซ็นสัญญาแบบกลุ่มแล้วเป็นที่เรียบร้อยยกเว้นก็แต่การเซ็นสัญญาแบบศิลปินเดี่ยวที่ไม่มีใครต่อกันเลยสักคนเรียกได้ว่าเป็นการเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ได้อย่างดีเลยทีเดียวทำเอาแฟนเพลงทั่วโลกต่างจับตาดูความปังของทั้งสี่สาวกันแล้ว สอง บี ที เอส ประกาศเข้ากรมพร้อมกัน สี่ คน ตั้งแต่เปิดปี สองพันยี่สิบสาม มา เรียกได้ว่าบังทันโซยอนดันหรือ บี ที เอส เตรียมเปิดรับต้นปีมาอย่างดีเลยทีเดียว เพราะสมาชิกแต่ละคนปล่อยผลงานเพลงอัลบั้มโซโล่เดี่ยวฝากผลงานเอาไว้มากมาย ซึ่งเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าสมาชิกทั้งหมด เจ็ด คนจะต้องทยอยกันเข้ากรม แต่ละคนที่ปล่อยผลงานเพลงออกมาต่างก็พากันขึ้นครองอันดับชาร์ตแต่ละประเภทมาแล้วมากมาย รวมถึงชูก้ายังได้ world tour ในหลากหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยเราด้วยนั่นเอง แต่เรื่องที่ทำเอาเป็นฮือฮากันเลยนั้น ก็คือการประกาศเข้ากรมพร้อมกันของ member ทั้งสี่คนที่เหลือ อาร์ เอ็ม จีมิน วี และจงกุก ซึ่งสามคนก่อนหน้าได้เข้ากรมกันไปก่อนแล้ว แต่ member อีกสี่คนยังอยู่ในช่วงการปล่อยผลงานเพลง และกำลังขึ้นเทรนด์รวมถึงการออกโปรโมทผลงานต่างๆด้วย แต่ก็ต้องยุติบทบาททุกอย่างลงทันทีเพื่อเตรียมเข้ารับราชการทางทหาร สร้างความตกใจให้กับเหล่าอาร์มี่ไม่น้อยเลยทีเดียว สาม First Snow Challenge คริสต์มาสปีนี้จะพลาด challenge นี้ไปไม่ได้ โดยเพลงนี้เป็นเพลงของจากวง เอ็กโซ สำหรับเพลง First Snow ทำนองและจังหวะเพลงน่ารักพร้อมกับท่าเต้นที่เต้นตามกันได้ง่ายๆ แม้เนื้อหาเพลงจริงๆแล้วจะเศร้าก็ตาม ซึ่งเพลงนี้ถูกปล่อยออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แล้ว แต่กลับเป็นว่าปี สองพันยี่สิบสาม เพลงนี้ยังคงกลายเป็นเพลงที่พิเศษและตราตรึงใจใครหลายๆคน เหมือนกับว่าเป็นธรรมเนียมที่ทุกๆเทศกาลคริสต์มาสจะต้องนำเพลงนี้มาเปิดกันทั่วบ้านทั่วเมือง ไม่ว่าจะแฟนคลับหรือไอดอลวงไหน ต่างก็พากันออกมาเต้นเพลงนี้กันจำนวนมาก ทั้งนี้เหล่าสมาชิกวง เอ็กโซ ยังได้ออกมาเต้นเพลงนี้ของตัวเองอีกด้วย เพื่อเป็นของขวัญส่งท้ายปีให้กับแฟนๆ สี่ รางวัลแดซังของ NewJeans รางวัลที่ยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีหากพูดถึงรางวัลที่ใครๆต่างก็อยากให้ศิลปินวงไอดอลตัวเองได้รับ ซึ่งในแต่ละปีนั้นไอดอลเกาหลีมักจะมีประกาศรางวัลแต่ละสาขาแตกต่างกันออกไป แต่ขึ้นชื่อว่ารางวัลแดซังไม่ใช่ว่าใครก็จะมีชื่อเข้าชิงรางวัลนี้ เพราะมันคือรางวัลใหญ่เปรียบเสมือนความภาคภูมิใจให้กับตัวศิลปินและแฟนคลับ เป็นรางวัลที่ทรงคุณค่าที่สุดในงานประกาศรางวัล โดยในปี สองพันยี่สิบสาม รางวัลแดซังนี้ได้ตกเป็นของ NewJeans วงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่มาแรงที่เดบิวต์ได้เพียงปีกว่าๆแต่สร้างผลงานและชื่อเสียงโด่งดังเอาไว้ทั่วโลก สามารถคว้ารางวัล Artist of the Year บนเวที Mnet Asia Music Award ไปครอบครอง ทั้งยังเป็นประวัติศาสตร์วงเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกในรอบ สิบสอง ปีที่ได้รับรางวัลนี้ เพราะในปี สองพันสิบเอ็ด วงเกิร์ลกรุ๊ปที่ได้รับก็คือ Girl Generation ห้า เรนโดน Black Ocean เป็นเหตุการณ์สนั่นวงการเกาหลีมากเมื่อศิลปินในตำนานอย่างเรนหรือพี นักร้องนักแสดงชาวเกาหลีใต้ชื่อดังที่ฝากผลงานเอาไว้มากมาย ไม่ว่าจะผลงานการร้องเพลงหรือผลงานการแสดง เขาก็ทำมันได้ดีมาโดยตลอด จนกระทั่งในงานคอนเสิร์ต เคคอน สองพันยี่สิบสาม ได้สร้างปรากฏการณ์ Black Ocean ภายในงานเกิดขึ้น ซึ่ง Black Ocean นั้นคือการปิดแท่งไฟ ไม่เปิดแท่งไฟ เป็นการแสดงออกจากคนดูในฮอลล์ชัดเจนว่าไม่ชอบหรือแอนตี้กันเกิดขึ้น คนภายในงานประมาณ สองหมื่น คนที่นั่งในฮอลล์ต่างพากันปิดไฟใส่ โดยให้เหตุผลเบื้องหลังว่าเกิดปัญหาการบริหารวงไอดอลในสังกัดเรนคอมพานีที่สร้างความไม่พอใจให้กับเหล่าแฟนๆ เนื่องจากมีศิลปินไอดอลได้อยู่ในสังกัดของเรนที่อยู่มา สอง ปีแล้ว แต่วงไม่ได้รับการส่งเสริมหรือขาดการโปรโมทอย่างที่ควรจะเป็น ทำให้สมาชิกในวงต่างออกจากวงไปกันเกินครึ่ง นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ต่อให้เรนจะแสดงได้ดีในงานแค่ไหน แต่สุดท้ายแฟนๆส่วนมากก็ไม่พอใจจนเกิดเหตุการณ์ Black Ocean หก K-POP บุกเมืองคานส์ในแต่ละปีจะมีเทศกาลภาพยนตร์ระดับนานาชาติได้จัดขึ้นที่เมืองคานส์ก็ได้มีเหล่าศิลปินไอดอลวงการ K-POP ไปร่วมเดินพรมแดงอวดลุคสวยหล่อกันเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นนักร้องเดี่ยวสุดฮอตบีบีที่ได้ปรากฏตัวโฉมร่วมกับนักแสดงแถวหน้าของเกาหลี สาวเจนนี่และโรเซ่จากวงแบ็คพิงค์เกิร์ลกรุ๊ปสาวสวยจาก aespa รวมถึงหนุ่มหล่ออย่างฮยอนจินจากวง Stray Kids ที่ได้ไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ของ Versace หลังจากนั้นต่อมาเขาก็ได้ถูกประกาศให้เป็น Global Brand Ambassador ในเวลาต่อมา เจ็ด ฟิฟตี้ ฟิฟตี้ ปิดท้ายกันด้วยข่าวที่มีมาตั้งแต่ต้นปีเลยก็ว่าได้สำหรับสมาชิกวง ฟิฟตี้ ฟิฟตี้ หลายคนคงคุ้นหูกันดีกับเพลงดังอย่าง Cupid ที่ปัจจุบันมียอดวิวบน YouTube ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านวิวแล้ว นับได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์อย่างสุดๆ เพราะเดบิวต์มาเพียง สี่ เดือน เพลงก็ติดกระแสระดับโลก และยังได้ฮิตติดชาร์ตบิลบอร์ด หนึ่งร้อย อีกด้วย แต่ในเรื่องราวที่น่ายินดีนั้นกลับมีอีกเรื่องที่สร้างความตกใจไม่น้อย เพราะได้มีเรื่องขัดแย้งกันระหว่างค่ายและ member เกี่ยวกับปัญหาสัญญา บริษัทภายนอกที่เป็นมือที่สาม ปัญหาสุขภาพของสมาชิกและอื่นๆอีกมากมายถาโถมเข้ามาไม่หยุดจนกลายเป็นเรื่องที่ต้องให้ฟ้องร้องคดีความกันเกิดขึ้น